สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Ace Soccer นะครับสำหรับเกมตัวนี้ก็เป็นเกมมือถือแนวฟุตบอลนะครับแล้วก็มีอะไรที่แตกต่างจากเกมแนวฟุตบอลทั่วไปนะครับรู้สึกว่าจะมีในส่วนของพลังนะครับที่เราแบบเอ่อเวลาเรายิงอะไรแบบนี้จะมีลูกไฟเกิดขึ้นนะครับอย่างกับซูเปอร์สายนะแต่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศแล้วกันนะครับตัวเกมยังเป็นแค่เวอร์ชันทดสอบเท่านั้นนะครับไม่รีบผมแนะนำให้รอเวอร์ชันเต็มดีกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้มันรู้สึกว่าจะเล่นได้ถึงแค่วันที่สิบเจ็ดมั้งถ้าผมจำตัววันที่ไม่ผิดนะเพราะว่าตัวเกมมันเป็นภาษาจีนไงบางทีแบบวันที่แบบค่อนข้างงงนะครับ นี่เข้ามาก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับมีตำนานด้วยนะโรนัลโดนะอย่างกับเพสใช่ไหม อ่าโหมดการเล่นต่างๆเป็นภาษาจีนทั้งหมดนะครับนะตอนนี้นะเดี๋ยวพาไปดู gameplay คร่าวๆก่อนก็คือจะเล่นตามเนื้อเรื่องที่เป็น chapter ครับเป็นโหมดอ่าอย่างเช่นอ่าด่านที่หนึ่งด่านที่สองด่านที่สามอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีการฝึกสอนเบื้องต้นในแต่ละ chapter หรือว่าในแต่ละด่านนะครับแล้วก็จะมีการสุ่มกาชาในส่วนของกาชาตัวละครด้วยนะครับแล้วก็มีการเลือกธงเลือกทีมเนาะผมเลือกเรอัลมาดริดมานะครับนี่จะบอกว่าหน้าตัวเอ่อหน้าตาตัวละครน่ะ มันไม่ค่อยเหมือนกับการ์ดที่เราได้มาเช่นผมได้เมดิสันมาหรือว่าผมได้ใครอะวาดี้หรืออะไรแบบนี้นะครับยกตัวอย่างนะหน้าตาในตัวเกมอะไม่เหมือนนะครับแต่ตัวการ์ดอะเหมือนเออ แปลกดีใช่ไหม <laughs> นี่ครับมันจะมีพลังเนี้ยสังเกตกลางจอนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือในประตูหรือว่าผู้รักษาประตูนะครับสมมติว่าโดนชนบ่อยๆพลังบนหัวรถนะครับเวลาเรายิงอ่ะไม่เข้าง่ายมากเลยเออเหมือนมีพลังชีวิตอะไรแบบนี้เลย <laughs> ค่อนข้างแปลกนิดนึงนะ อ่ะโอเคครับของผมสีขาวเนาะก็คือมันจะมีการวิ่งแบบเนี้ยวิ่งกระชากแล้วก็เวลาเราส่งบอลนะสังเกตนะครับเดี๋ยวมันจะมี อ่าพลังขึ้นนะครับเห็นปะอ่ะเหมือนเป็นเลือดหรือเป็นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็สังเกตที่ฝ่ายศัตรูนะครับมันจะมีหลอดเลือดสีแดงอยู่ใช่ไหมครับ บางทีเราชนเขาหรือเขาชนเราครับพลังหลอดเลือดสีแดงมันจะลดนะครับก็ยิงแบบนี้เลยนะครับอันนี้เห็นปะอันนี้ยิงเป็นลูกไฟอันนี้เป็นแบบง้างยิงแบบไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับเล่นกับบอทนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจทำไม บอทมันไม่แย่งเลยนะครับมันเพิ่งเล่นไง เออนี่ครับ อ่ะเห็นปะยิงไปปุ๊บหลอดเลือดที่ในประตูหรือผู้รักษาประตูลดลงครึ่งนึงแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเรายิงอีกนะครับเดี๋ยวเราเปิดเปิดมง เปิดมงดิ โอเค เนี่ยครับสมมุติว่าเรายิงอีกนะ เห็นปะมันจะเข้าง่ายขึ้นนะครับไม่แน่ใจว่ามันเป็นหลอดพลังของผู้รักษาประตูหรืออะไรนะครับ เออมีภาพชงภาพช้าให้ดูด้วย แล้วภาพช้าเราสามารถปรับมุมกล้องแบบนี้ได้ด้วยนะ คือกราฟิกถือว่าดูดีนะครับแต่ข้อเสียคือตัวเกมมันเป็นภาษาจีนไง เออนั่นแหละข้อเสียแล้วก็ที่มันคือมันยังไม่ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเวลาเรากระแทกกันหรืออะไรแบบนี้นะครับมันจะมีอ่าหลอดพลังลดฟึบ มันเล่นค่อนข้างง่ายนะ นี่ มันเล่นกับบอทไงมันเล่นง่ายอยู่แล้ว เลี้ยงแบบคนเดียวเลยนะ รวยนะบ้านรวยเลี้ยงคนเดียว เฮ้ยแม่งจุดโทษเลยเหรอ บ้านรวยนะ โอ้โหแม่งเซฟ อะไรกันวะเนี่ย <laughs> อะไรกันวะเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยครับ กระแทกนิดนึง อ่า หลอดพลังลด เวลา อ่า หลอดพลังเหลือน้อยครับ ตัวละครเราแม่งรู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบอ่อนแอเลยนะ อันนี้ตรงๆเลยนะครับ โอ้โห มันแย่ง นี่ครับลูกไฟ <laughs> เห็นไหม อันนี้คือ อ่า พลังที่เป็นข้อแตกต่างจากเกมมือถือฟุตบอลโดยทั่วไปนะครับ เนี่ย เดี๋ยวใครดูนะ ตูม แต่ว่าตอนยิงไม่ขึ้น เฮ้ย ตอนยิงปกติขึ้น แต่ในรีเพลย์ไม่ขึ้นนะครับ อืม เล่นกันต่อ ถือว่าสนุกใช้ได้นะครับ มันไม่สมจริงเท่าไหร่หรอก บอกเลยไม่สมจริงเท่าไหร่ ไปครับ กระชากไปครับ ชื่อใครก็ไม่รู้นะ อ่านไม่ออกนะครับ กระชากไปคนเดียว เอ้าติด อะไรวะเนี่ย อุตส่าห์กระชากไปคนเดียวนะครับ เฮ้ย มี เอ่อ ยังไงล่ะ skill เหมือนพายุหมุนด้วยใช่ไหม อย่างกับ เอ่อ ซูเปอร์สานะ <laughs> เอา เอา โดน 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 โดนแย่ง โอเค ส่งไปครับ ส่งมา เอา เฮ้ย ส่งมาลูกพี่ โอเค อ่า หมดครึ่งนะครับ อันนี้ครึ่งหลังนะ เดี๋ยวผมเล่น gameplay ดูรอบนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของระบบต่างๆ ระบบแผนนู่นนี่นั่นนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ส่งไปครับ ชิงกลับมา ส่งมา ฟึบ โอเค สวยครับ ไปครับ วิ่งไปครับ ยิงตรงนี้แหละ ตูมเข้าไปครับ โอ้โห ในประตูเซฟครับ เพราะว่าหลอดพลังเขายังเยอะเลย เบียด เบียด โอ้โห เบียดไม่เข้าเว้ย เบียดไม่เข้า บอลเป็นของสีขาวครับ มันอ่านชื่อไม่ออกนะ โอ้โห ทำชิ่ง ทำชิ่งหลุดแล้ว ตูม เรียบร้อยครับ น่ะ ไม่ติดเอฟเฟกต์ ยังไม่ค่อย get ว่าเวลาที่เรายิงอะครับ ทำยังไงให้มันติด perfect ที่มันเป็นลูก อ่า ลูกไฟอะไรแบบนี้นะครับ เออ มันเป็นภาษาจีนนะ ผมก็อ่านไม่ออกนะ อันนี้คือข้อเสียเลย <laughs> โอเค ก็ถือว่าสนุกดีนะครับ โอ้โห ยืนให้แย่งเลยเหรอ โอ้โห วิ่งออกไปข้างนอกทำพระแสงอะไรเนี่ย เข้ามาแย่งครับ นี่ครับ ชนเข้าไปหนึ่งทีครับ ฟืบ คือถ้าสังเกตนะ เวลาเราส่งบอลเนี่ย บอลมันทะลุไอ้นี่ไปเลยนะ ทะลุฝั่งตรงข้ามไปเลยอะ กระชากครับ กระชากไปตรงๆเลย กระชากไปตรงๆแล้วส่งครับ ฟึบ ชิ่งมา โอ้โห ไม่ ไม่ได้ เฮ้ย ส่งมา ไม่ได้อีกแล้ว ว่า เอ้า ทำไมบอลมาที่ผมวะ เรียบร้อยไหมเนี่ย โอ้โห ยิงติด <laughs> ยิงตรงนี้แหละ ตูม นี่ครับในประตูเริ่มแบบ ใกล้จะตายแล้วนะ <laughs> มันมีหลอดเลือดด้วย มัน มันแปลกมาก โอเคครับ เซฟได้ไหมตูมครับ นี่ครับ หลอดเลือดหมดแล้ว เดี๋ยวเรามา test กันเนาะ รู้สึกความสามารถของในประตูเขาจะแบบตกต่ำนะ เดี๋ยวหาลูกบอลไม่เจอ เฮ้ย หาลูกบอลไม่เจอ โอเค ส่งไป ชิงมา แล้วจะชิงกลับหลังทำพระแสงอะไรวะ ส่งมา โอ้โห ส่งให้ ส่งให้เขาเนี่ย เป็นอะไรกันนี่ ส่งให้เขาทำไม จัดมาครับ ไอ้ โอ้โห โดนกระแทก เวลาก็จะหมดแล้ว ไม่ได้เทสเลย จบแล้ว โอเคครับ วันนี้จะเป็นบรรยากาศ gameplay โดยคร่าวๆของตัวเกมนี้นะครับ นี่ก็มีสรุปคะแนนด้วย ใครได้อะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ โอเค อันนี้จะเป็น gameplay นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูระบบการปรับแต่งในส่วนของตัวละครโว้ เอ็ม พี ซี เอ็น พี ซี ก็ขึ้นมา อ่ะ มีข่าวหนังสือพรมหนังสือพิมพ์อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ว่าลงข่าว อ่ะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ อืม โอเค รับของครับ อ่ะ อันนี้จะเป็น อ่า ตัวละครใหม่นะครับ อันนี้จะเป็น อ่า ตัวละครที่อยู่เชลซีอ่ะ เขาชื่ออะไรแล้ววะ ผมนึกชื่อไม่ออกอ่ะ อยู่เชลซี พูลิสิตป่ะ มั้ง ผมก็จำไม่ได้ แต่รู้ว่าอยู่ อ่า เชลซี มันมีโลโก้อยู่เชลซีนะครับ <laughs> ไม่ใช่หรอก แต่จำชื่อไม่ได้อ่ะ พูลิสิต น่าจะพูลิสิตมั้งครับ อืม นี่ครับ อันนี้จะเป็น อ่า ระบบการปรับแต่ง ตัวละครนะครับ กองหน้าผมนี่ใช้ในส่วนของกองหน้าแมนซิตี้นะครับ อ่า มีระบบการอัปเกรดด้วยนะครับ ก็เพิ่มเลเวลให้ตัวละครนะครับ เหมือนทุกเกมเลยนะ อืม กดออกแล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม กดออกไป โอเค เขาให้เราไปเล่นนะใช่ไหมครับ เรา เราไม่เล่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกดออก อ่า เขาบังคับเล่นนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู อ่า การปรับแต่งพงแผนหรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็ มาตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ เมนูที่สามที่สี่นี่แหละ อ่า อันนี้เราจะเข้ามาในนี้ใช่ไหมครับ ในนี้เราสามารถ เอ่อ ปรับเปลี่ยนตัวละครได้นะครับ ก็คือ เราแค่แบบ อ่า ลากการ์ดลงไปแทนนะครับ แบบเนี้ย เออ พอ พอเข้าใจไหมครับ เนี่ย สลับได้เลย อ่า สามารถ อ่า ลากสลับได้นะ มีเลเวลตัวละครทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวละครแต่ละตัวเราจะมี status อยู่ใช่ไหมครับ เราสามารถกดอัปเกรด อ่า ค่าพลังต่างๆ ให้ตัวละครได้นะครับ จะใช้ในส่วนของหลอด อี เอ็กซ์ พง อี เอ็กซ์ พี แบบนี้นะครับ อัดเข้าไปนะ นี่อัดได้แค่นี้นะครับ น่าจะ ตามเลเวลบัญชีของเรานะครับ อย่างเช่นบัญชีหลักเราเลเวลสามนะครับ ตัวละครนักเตะก็จะได้แค่เลเวลสามอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็จริงๆมันจะมีการปรับแต่งในส่วนของเทคนิคนะ เรียกว่าเทคนิคแล้วกันนะครับ เนี่ยเราแตะที่ว่างนะครับ ด้านขวามันจะมี status เพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะเรียกว่า ability หรือ skill เสริมของตัวละครก็ได้ หรือว่าเป็นแผนหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย คือเราสามารถปรับแต่งได้นะครับ มันจะบอกว่ามันจะเพิ่มค่าอะไรกี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นภาษาจีนนะครับ เนี่ย เออ มันเป็นเทคนิคเพิ่มเติมนะ เนี่ยครับ เราสามารถเลือกได้เนาะ เนี่ย เออ คือตัวเกมรูปแบบการเล่นอะไรแบบนี้มันน่าสนใจระบบมันเยอะมากนะครับ แต่ว่ามันเป็นภาษาจีนผมก็อ่านไม่ออกนะครับ เนี่ย พลังในทีมลดลงนะครับ เราใช้เทคนิคตัวนี้ใช่ไหมครับ เราใช้เทคนิคตัวนี้เราก็ต้องเพิ่ม status พวกนี้เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เนี่ย พลังในทีมของเราก็เพิ่มขึ้นแล้ว เนาะ แล้วก็จะเป็นการปรับแต่งแบบคร่าวๆนะครับ อ่า ดู status โดยรวมของตัวละครตัวละครได้ด้วยนะครับ นี่ โอ้อันนี้เป็นทีม top top ที่เขาใช้ใช้กันเหรอ นักเตะ top top โอเคเนาะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกาชาปองกันดีกว่า กาชาปอง กาชาปอง โอเคครับผม เดี๋ยวทีนี้เราไปดูกาชากันดีกว่านะครับ มาด้านขวาล่างตรงนี้เลยนะครับ ด้านขวาล่างเนาะ แล้วก็นี่ครับจะมีกาชาเนาะ สุ่มนะครับ สองร้อยเพชร หกร้อยเพชร หนึ่งพันแปดสิบเพชรนะครับ เดี๋ยวลองกดดู มับเข้าให้ เรามีเพชรอยู่สองร้อย แทนแน นะครับ ได้ใครวะ มาครับ วิ่งมาอย่างนี้ครับ ทีมชาติอะไร สเปนครับ นาโปลี ใครฟะ ใครฟะ ไม่รู้จักครับ ไม่รู้จัก ชื่ออ่านไม่ออกด้วย แล้วก็ผมไม่รู้จักด้วยนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี status นะ มี skill skill อะไรเขาก็จะบอกไปนะครับ มีเทคตรงเทคนิคเทคโนเทคนิคอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ preview ตัวเกมเป็นภาษาจีนแบบคร่าวๆนะครับ ใครสนใจก็ลิงก์โหลดใต้คลิปเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ